โอเคสำหรับวันนี้นะคะจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่ สวยมาก limited สุดๆ ถามว่า limited ตรงไหนนะคะ ค่างวดเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น เจ้าฟอร์ดคันนี้นะนะคะ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ปี สองพันสิบหก นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชม จะสวยขนาดไหน จะพาไปชม ติดตามค่ะ
Barbar featuring Brewok Music.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอินค่ะ
ก๊าดค่ะ
โอเคนะคะ ก็หลังจากที่โม้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ว่าจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก สวยมาก สวยมาก สวยมากๆนะคะ ถามว่าสวยมากยังไง มือเดียวป้ายแดงเนี่ย เอาเล่มมาด้วย เดี๋ยวพาดู
<laughs> เรียกมาด้วย
อุ้ยปิดตรงนี้ก่อน นะคะ นี่มือเดียวป้ายแดงนะ อ่า มือเดียวป้ายแดงนะ โอเค โอเคนะคะ อ่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Ford Ranger High Rider Open Cab เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นรุ่นแคปยกสูงนะคะ รถเป็นปีจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอ้ย ขอโทษ สองพันห้าร้อย สองพันสิบหก นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเออ
ห้าสิบเก้า
โอเค ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปชม จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ขอโม้ไว้ก่อนว่า อ่า ราคาค่าตัวนี่ถูกมาก ถูกยังกับรถตัว อ่า High High Rider เอ็กซ์ แอล Plus เลย แต่รุ่นนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะ ท็อปสุดนะคะ ของตัวรถแคปนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยกสูงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชม สนนราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้จะมีอะไรพิเศษพิเศษ เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะ โอเค อ่ะ สำหรับคันนี้นะคะ รถนะคะ เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยมากนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Open Cab นะคะ ก็เรียวๆหน่อยเพราะว่ายังยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะมี ตามการใช้งานนิดหน่อยนะคะ อ่ะ สำหรับคันนี้มัน limited ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่อ่าไม่ชอบขับรถเกียร์ธรรมดาปวดขาปวดแข้งต้องเหยียบคลัตช์นะคะ เจ้าคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ รถเกียร์ออโต้หายากมากๆเลยนะตัวเอง รถแคปแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ อ่าภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังแต่ว่าเดี๋ยวต้องแกะออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ ก็ขัดไปตามการใช้งานนะคะเขาก็หุ้มมาเฉยๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักรถนะคะ ก็เลยไม่ไม่อยากให้เบาะกำมะหยี่เปื้อนนะคะพอแกะออกก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี central lock อยู่ตรงนี้ เปิดปิดนะคะอ่ะตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที หรือรุ่นท็อปนั่นแหละตัวเองนะคะ ตัวนี้เป็นรถ cab นะคะอ่ะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้มี cruise control เรียบร้อยแล้วนะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอเคนะคะอ่ะภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะอ่ะโอเค มาดูข้างๆ มาดูข้างๆนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นล้ออลลอยเดิมโรงงานนะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ ก็ยางก็ยังถือว่าใช้ได้อีกนะคะ โอ้ยางยังใหม่อยู่นะนะ โอเค เพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ โอเคป่ะ มาดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ แล้วก็กันชนท้ายที่เป็นเหล็กของเดิมโรงงานนะคะ ก็มีการติดตั้งโครเมียมมือจับประตูอะไรมาเรียบร้อยเสร็จๆ พร้อมจบนะคะ อ่ะ โอเค นะ โอเค ไหน มีกล้องหลังด้วย อ่ะ โอเค กล้องหลังน่าจะ น่าจะไม่มีแล้ว เพราะว่าไม่ ไม่อยู่แล้วนะข้างในนะ โอเคนะคะ ก็เนี่ยเลยค่ะ เดิมๆเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้มีการเอ่อขัดสีฉวีวรรณอะไรมากมายนะคะ อ่า โอเค พระก็ยังอยู่อยู่เลยนะคะ อ่า โอเค มาค่ะ โอเค แล้วทีนี้มาดูเรื่องของเครื่องนะคะ อ่า คันนี้เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ อ่า เดิมๆเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะคะ ก็อ่า เราก็หลังจากนี้ก็จะมีการการคลีนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะ อ่ะ รถนะคะ เป็นตัวถังเดิมซอกเดิมนะคะ อ่า ฝากระโปรงหน้าเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออะไรสามารถโอนได้ปกติเลยนะคะ อ่ะ โอเค ใส่ไป อ่ะ โอเคนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาท จองเพียง
เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
จองเพียง
เก้าสิบเก้า บาท
ออกรถ
ศูนย์บาท
ออกรถ
ศูนย์บาท
จัดได้
ทั่วประเทศ
ส่งฟรี
ทั่วไทย
แล้วสำหรับในช่อง YouTube Channel ของเรานี้ แถมฟรีไปเลยประกัน
สองปี
อ่า
สองปีเต็มนะคะ ย้ำอีกครั้งว่า สองปีเต็มๆเลย
อ่าฮะประกันเครื่องเกียร์
ใช
สองปีนะคะ
่ ใช่ค่ะ
อ่า โอเค โอ้ ใจดีมากเลยนะคะ รถฟอร์ดคันนี้ใครอยากได้ ใครอยากเป็นเจ้าของ ใครอยากจับอยากจอง จองเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ออกได้ทั่วประเทศส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเบอร์ก่อน
ใน อ๋อ ขอโทษ อ่ะ
เบอร์ของการนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ
โอเคนะอ่าใครสนใจก็สามารถติดต่อกับน้องกาได้เลยนะคะ จองเพียง เก้าสิบเก้า ออกรถศูนย์บาทนะ แล้วเราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย สอง ปีนะคะ คุ้มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเจ้า Ford Ranger Highlander คันนี้นะคะอ่ะสำหรับในคลิปหน้าพวกเราจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนหรืออ่าผู้ติดตามผู้ลูกค้าอยากชมรุ่นไหนรุ่นใดพิมพ์มาเลยนะคะ บริษัทเรานะ นี่ถ่ายโชว์หน่อยโอเคนะคะ บริษัทเราอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ ก็มีสต็อกรถประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะคะ ก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยสำหรับใครที่อยากได้รุ่นไหนอยากให้เรารีวิวคันไหน สามารถคอมเมนต์มาเล่นกับเราได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ